สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมมายืนอยู่ตรงเชิงสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ ด้านซ้ายนี้รถก็มุ่งหน้าไปที่แยกรัชดาราชพฤกษ์ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ไปเดินเที่ยว แล้วก็ไปดูการค้าขายแล้วก็ชุมชนตลาดพลูกัน ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เป็นถนน เลียบสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ เดินไปประมาณสัก100-200 เมตร ก็จะมาถึงจุดหมาย ก็คือบริเวณแยกตลาดพลู ตลาดPhlu ก็เป็นชื่อเรียกติดปากนะครับ มาจากสมัยก่อนนะ ที่เขามีการเกษตรนะครับ มีการปลูกหมากพลู จนกลายเป็นแหล่งซื้อขายพลูขนาดใหญ่ แต่ปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่เห็นพลูแล้วนะ ผมเห็นแต่ของกินที่ มีมากๆเลยนะครับ แล้วก็อร่อยๆก็คือพวกกุ้ยช่าย ขนมหวานแล้วก็กระเพาะปลา ก็มีชุมชนเก่านะครับ มีบ้านเรือนที่ปลูกมานาน ก็เป็นเสน่ห์ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวนิยมเข้ามานะครับ นอกจากของกินแล้วนะ ก็ยังมีสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจ เหมาะแก่การถ่ายภาพถ่ายรูป เขาก็มายืนรอนะครับ สั่งซื้อกระเพาะปลา อันนี้เป็น มองดูป้ายแล้วเขียนว่า กระเพาะปลาในบ๊วย ผมจะเดินไปที่สถานีรถไฟตลาดพลู ก็เหมือนเป็นจุดแลนด์มาร์กนะครับ มาตลาดพลูก็อดไม่ได้ที่ต้องถ่ายสถานีรถไฟตลาดพลู ขบวนนี้ก็จะวิ่งไปที่วงเวียนใหญ่ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงเย็น ริมทางรถไฟนะครับ ก็จะมีบ้านเก่าๆนะ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนเขาเขียนว่า กงลีจงซันนะครับ เป็นโรงเรียนสอนภาษาจีน ที่ เปิดการสอนภาษาจีนนะครับ มานานมาก ด้านหน้าของผมมีถนนอยู่เส้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะเดินไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนเทอดไทย 23ผมเดินออกมาที่ถนนเทอดไทยก็กำลังมุ่งหน้าไปที่แยก ตลาดพลู ตามริมทางเท้านะครับ ก็จะมีอาหารขายนะ มีหลายอย่างนะ ช่วงนี้เยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นทุเรียนนะ ทุเรียนนี่ผมเห็นตลอดเลยตอนนี้ การเดินทางมาตลาดพลูนะ นอกจากรถเมล์อะไรพวกเนี้ย ผมก็เห็นมีรถกระป๋อที่วิ่งมาจากวัดสิงห์ รถเมล์ที่ผ่านนะ ก็มีสาย111สาย43สาย4สาย9สาย103เนี่ยนะครับ สามารถจะผ่านตลาดพลู ตอนนี้ก็เป็นด้านหน้าสถานีนะครับ ริมถนนเทอดไทยนะ ก็เดินไปก็เป็นสถานีตลาดพลูของรถไฟ สายวงเวียนใหญ่มหาชัย ก็เดินมาได้สักครู่นะครับก็มาถึงบริเวณแยกตลาดพลู ตรงด้านข้างสะพานเนี่ยเขามี ตัวหนังสือไฟ เขียนไว้ว่าตลาดพลูนะครับแต่ว่ายังไม่เปิดไฟนะอ้าวเปิดพอดีเลย ในช่วงใต้สะพานเนี่ยนะครับมีของกินเยอะ ซูชิฮาระ อันนี้เป็นหมูสโลงอเจ้า ของกินก็จะมีเยอะนะตรงแถวสถานีรถไฟก็เยอะนะครับแล้วมีหลายมุมเลยอันนี้ผมถ่ายส่วนที่เป็นอยู่ด้านข้างของถนนเทอดไทย เจ๊เองกระเพาะปลา กุ้ยช่ายสะพานหันก็มีนะครับตรงนี้ ผมข้ามฝั่งมาแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งซอยเทอดไทย 20 ด้านข้างนี้ก็มี อาหาร มากมายเลยนะครับ ร้านนี้ก็มีคนเข้ามาซื้อของเรื่อยๆนะเป็นกุ้ยช่ายนะครับ บางครั้งก็ต่อแถวยาวเลย เดี๋ยวผมพาเข้าไปเดินนะครับในชุมชนซอยเทอดไทย 20 ตึกแถวที่อยู่ด้านข้างก็เป็นตึกแถวที่มีอายุยาวนานนะครับ แต่เขาก็มีการทาสีขึ้นมาใหม่ให้ดูสวยงาม ด้านหน้าของผมนี่ก็เป็นร้านทองนะร้านทองย่งเสง ปัจจุบันก็ดูว่าไอ้ทำไมร้านทองอยู่ลึกนะครับแต่ในอดีตเนี่ย การค้าขายเนี่ยก็จะยึดหลักริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สำหรับร้านทองเนี่ยอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาที่สุดเลยพอมีถนนตัดผ่าน ร้านค้าที่อยู่ด้านในก็เลยเงียบ ปล่อยร้างไว้เลย เพราะว่าไปขายของกันด้านหน้าถนนกันหมด ด้านข้าง ของร้านทองนะครับก็จะมีบ้านตลาดพลูลำลึกก็เป็นบ้านที่เขามีหนังสือให้อ่านนะครับเขาเขียนไว้ว่าอ่านหนังสือได้ฟรี เท่าที่ผม ลองดูข้อมูลเขาก็จะเปิดวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เวลาประมาณ 9 นาฬิกานะครับถึง 5 โมงเย็น ผมมาเป็นวันจันทร์นะครับเขาก็ไม่เปิด ตรงนี้ก็เป็นร้านเขาเรียกว่าร้านของชำ เขาจะขายสบู่แฟบ ข้าว ขายทุกอย่างนะครับขายทุกอย่าง น้ำแข็ง ก็มาออกที่ซอยเทอดไทย 22 เดี๋ยวผมไปเดินผ่านใต้สะพานอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะตอนแรกผมเดินอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวผมมาเดินฝั่ง ซอยเทอดไทย 20 ตอนนี้ผมก็มาถ่ายอยู่หน้าปากซอยเทอดไทย 20เป็นร้านตัดเสื้อผ้า ก็เป็นร้านที่เปิดมานานนะครับ เมื่อก่อนก็เป็นร้านที่คนจะนิยมนะตัดสูทบ้าง ตัดกางเกงบ้างตัดเสื้อเชิ้ต อันนี้ก็เป็นมันเกลียว ขนมเบื้อง1 บาท อ๋อพี่ชุดละ20เหรอให้ผมชุดนะครับ
รวมเลยไหมคะ รวมไหม
ได้พี่ขายกี่โมงอ่ะ
4 โมงเย็นค่ะ
ถึง
4 โมงเย็นถึง2 ทุ่ม
อ๋อ
อะไรหล่น วันจันทร์หยุดค่ะ
อ๋อวันจันทร์หยุด ผมผ่านมาเห็นขายดีตลอดเลย
พอได้ขายค่ะ
<laughs> ขายนานแล้ว
พอค่ะ พอได้มีลูกค้าขอบคุณค่ะ
ก็เป็นเต้าหู้ทอดนะครับหน้าสถานีตลาดพลู มาไม่ค่อยทันนะครับบางทีไปออกทางอื่นเดี๋ยววันนี้จะลองสักหน่อย ก็กลับมาถึงบ้านนะครับลองทานดูอร่อยครับอร่อย ก็นำมาฝากกันนะครับบรรยากาศตลาดพลูช่วงเย็นๆขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ